อ่าเจ้าเอ็ม อ่า เป็นไงมั่ง ไหนพ่อว่าไงมั่ง
พ่อไหน
พ่อนู่นแหละจังหวัดเลยแกว่าไงลูก
แกบอกว่าให้เปลี่ยนเบาะกับเปลี่ยนท่อ
เออเอออ่ะ วันไหนมาสั่ง สั่งหรือยัง
สั่งแล้วค่ะ
สั่งเลยเออสั่งเองเด้อเด้อนั่นแหละจัดการเองสั่งเองแล้วค่อยมาเปลี่ยนที่นี่ลูก
ค่ะ
เออได้ท่อของยี่ห้ออะไร
เคแมนค่ะ
เออ <laughs> ดังไหม
ไม่
เอออย่าเอาดังเนอะช่วงนี้ พี่จ่าไอ้นั่นเด้อ กวดขันเอาธรรมดาพอพาหมกเนาะ
ค่ะ
แล้วบอกหนูสั่งของอะไร
เองค่ะ
ฮะ
เอง
ของอะไรนะ
เองนักเลงบอก
เอออ่าโอเค แน่นอนแน่นอนอันนี้จะกลับบ้านหรือยังนี่
กลับแล้วครับมาตัดผม
นี่ตัดที่ไหน
อยู่บ้านกวด
ตรงไหนลูก
เออ เลยเซเว่นไปนิดนึง
เอออ่าอ่าโอเคโอเคเทียนเอารถลงให้พี่เขาหน่อยเร็ว เดี๋ยวอ้าวเอ็มช่วยเก็บรถหน่อย มาพอดีเลยนี่เจ้าเอ็ม เออ เฮ้ยเดี๋ยวตอนเย็นไปเด้อ เดี๋ยวตอนเย็นไปนู่นแหละเออ เสียใจด้วย ช่วยพิธีหน่อยเร็ว ฮึบเลยเอ็ม ฮึรนี่อ่าวันนี้เจ้าเอ็มมาช่วยเก็บร้านนะครับ จึ๊บ เออ เออ แหมสบายสบายนี่หว่าเจ้าเอ็ม ได้เบาะใหม่แล้วได้ท่อใหม่แล้วเจ้าเอ็ม ของแท้